สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้เราก็จะอยู่กันในคลิปรีวิวอาวุธ FR ของน้องเอนนานะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับมาดูรายละเอียดตัวละครก่อนนะครับ สำหรับตัว เกาะลูเฟเนียนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับมีอาวุธ EX มีอาวุธ LD นะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีอาวุธ FR ก็ตาม ถ้าเราต้องการเอาน้องเอนนาลงไปกดสกิล LD เหมือนกับในคลิปผ่านด่านที่ผมทำไว้นะครับ ก็แนะนำให้ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับเพราะว่าเกราะลูฟิเนียธรรมดากับเกราะฟ้าเนี่ย damage ต่างกันค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าใช้งานคุ้มนะครับก็ทำเกราะฟ้าไปเลยนะครับ ส่วน type การโจมตีนะครับสำหรับการโจมตีของน้องเอนนาเนี่ยก็จะมีการโจมตีเวทกับ กายภาพเนี่ยผสมกันนะครับ สำหรับ sphere อันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันยาวมากนะฮะเดี๋ยวเราจะข้ามกันไปก่อนนะครับสำหรับ sphere นะครับAF นะครับก็แนะนำเป็น Attack 108 คู่กับ Boost นะครับซึ่ง Boost เนี่ยจะเพิ่มค่า Max Brave และค่า Attack นะครับอย่างละ 5% ถ้าใส่ 3 อันก็ได้ 15% นะครับซึ่งเงื่อนไขเนี่ยก็ง่ายอยู่แล้วนะครับแค่มี buff ประจำตัวของเขานะครับก็คือ buff นี้เนี่ยจะอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นAF Boost เนี่ยก็จะทำงานตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดใครจะใส่ Attack 108 คู่กับ Max Brave 330 ก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับ FR Level นะครับถ้าใครที่ต้องการลงทีม แล้วไปยืนกดสกิล LD รัวๆเนี่ยผมก็แนะนำให้อัพFR Level 30 ไปเลยนะครับเพื่อที่จะเอา damage ให้ได้สูงสุดแบบสูงจริงๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซีเรียสเรื่อง damage สูงสุดเนี่ยก็อัพแค่ level 10 20 ก็ได้นะครับอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกอัพเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ย ก็อัพไปที่ 30 เลยนะครับสำหรับการใช้งานจริงนะครับ สำหรับ summon อสูรแนะนำทั้ง 10 ตัวก็ดูตามรูปได้เลยนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่ sphere นะครับซึ่ง sphere เนี่ยผมก็จากที่ผมคุยกับน้องอั๋นนะครับ ก็แนะนำเป็น ให้เราเพิ่มค่า Max Brave นำนะครับส่วน อันที่ห้อยตามเนี่ยแล้วแต่ว่าจะได้ค่าอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าลองลงมาเนี่ย อันดับแรกคือค่า Max Brave อันดับที่ 2 คือค่า Int Brave นะครับและที่เหลือก็ตามใจเลยนะครับโดยที่ sphere ลูก A นะครับที่น่าใส่แล้วก็มีค่า Max Brave นำ 10% จะมีทั้งหมด 16 ลูกนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ลูกแรกเลยนะครับ สำหรับลูกแรกนะครับก็คือลุงหยางนะครับ ลูกที่2นะครับก็คือพารอมนะครับ ลูกที่3นะครับก็จะเป็นบัสนะครับแต่ว่าบัสเนี่ยจะมีข้อแม้ตรงที่ว่าจะต้องเบรกนะครับซึ่งตัวเอนนาเนี่ยไม่มีความสามารถในการบังคับเบรกลูกนี้เราจะเลือกใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ ไม่ใส่นะครับเพราะว่าโอกาสที่เอนนาจะได้เบรกบ่อยๆมันก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบรกครั้งหนึ่งอยู่แค่3 turn เองนะฮะถ้าเป็นผมผมก็ไม่ใส่นะ แต่ถ้าเกิดใครจะใส่ก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบเลย ลูกที่4นะครับก็จะเป็นน้องทีน่านะครับนี่นะฮะทีน่าได้2อันเลยนะฮะอินเวฟกับแม็กเวฟ ลูกที่5นะครับก็จะเป็นซาบินนะครับ นี่นะฮะ ลูกที่6แน่นอนครับสามัญประจำบ้านนะครับป๋าเซฟิลอสนะครับ นี่นะครับลูกที่6ลูกที่7ก็จะเป็น ผู้ชายหน้าบากของเรานะครับสคอร์นะครับ ลูกที่8ก็จะเป็นซีดานนะครับสำหรับซีดานเนี่ยง่ายหน่อยนะครับ แค่ monster เนี่ยมี debuff อยู่บนหัว ผลของ Max Brave 10% ก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแปะ debuff เลยซึ่งตัวน้องเอนน่าเนี่ยเริ่มเกมมาก็ทำการแปะ debuff มอนอยู่แล้วนะครับ ลูกที่9ก็เป็นวีวีนะครับ ลูกที่10ลุงสไตเนอร์นะครับ ลูกที่11ก็เป็นเจลูลู500 cc นะครับ แล้วก็ลูกที่12เนี่ยก็จะเป็นป้าชานตอโตะนะครับ นี่นะฮะ ลูกที่13เป็นพรีเช่นะครับ ลูกที่14เป็นอาเกรียสนะครับ อาเกรียส นี่นะครับอาเกรียส ลูกที่15ก็จะเป็นเอสนะครับ ลูกที่16ก็จะเป็นฝาแฝดนะครับ ฝาแฝดฝาแฝด นี่นะครับฝาแฝด ส่วนลูกของตัวเอนนาเองจะใส่ก็ได้หรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกใช้เลยนะครับสำหรับ sphere ก็มีทั้งหมด16ลูกนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียด skill กันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก skill EX ก่อนนะครับเพราะว่าเริ่มเกมมาเนี่ย เกรด EX มันเต็มเลยนะครับ สำหรับ skill EX นะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวน้องเอนนาจะได้รับ Special Buff นะครับจำนวน2ขั้นนะครับเพื่อที่จะ เรียกกันดั้มออกมาโจมตีนะครับ สำหรับการโจมตีนะครับเมื่อมี Special Buff กันดั้มอยู่บนหัวนะครับ ตัวน้องเอนนาเนี่ยจะคำนวณการโจมตีและHP Damage Limit ทุกอย่างนะครับจากตัวน้องเอนนานะครับ อันแรกนะครับ คิดคำนวณจาก Max HP ค่า Int Brave และค่า Max Brave นะครับคือ 500% นะครับส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็นพวก Damage Limit อะไรพวกนี้นะครับก็ได้ทั้งหมด 300% นะครับ สำหรับการโจมตีนะครับ เมื่อมี Special Buff บนหัวนะครับ แน่นอนครับว่าพอเรากดสกิล EX แล้วเนี่ย มันมี Special Buff ทันทีนะครับ การโจมตีนะครับ จะทำการตี Brave หมู่ด้วยธาตุมืดนะครับจำนวน 5 ฮิตแล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วเนี่ยจะทำการลบ turn monster ทั้งหมดจำนวน 1 turn พร้อมกับทำการลด turn ตัวเองไปข้างหลังนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับ turn ถัดไปจะใช้สกิลฟรีนะครับ นี่นะฮะก็คือเรียกหุ่นมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็ใช้สกิลฟรีนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของ Special Buff กันก่อนนะครับ ก็คือ Omega God อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ Special Buff นะครับ ก็คือกันดั้มเนี่ย อย่างแรกเลยนะครับ จะ summon หุ่นยนต์มานะครับ แล้วก็เพิ่มค่า Max Brave เต็มเลยนะครับ ตามที่ผมบอกไปนะครับว่ามี 500% กับ 300% นะครับ แล้วก็การโจมตีของหุ่นเนี่ยเมื่อออกมาแล้วนะครับ จะลดทุกๆ 1 นะครับ ซึ่งสกิลที่มีการเรียกหุ่นออกมานะครับ ก็จะมีสกิล2นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็มีสกิล LD นะครับ นี่นะฮะที่สามารถเรียกหุ่นออกมาได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูความสามารถของสกิล1กันต่อเลยนะครับสำหรับสกิล1นะครับ จะทำการตี Brave หมู่ด้วยธาตุแสงนะครับจำนวน 4 ฮิต แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่ง หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการเด้ง Brave คืนตัวเองนะครับ 50% ของ HP Damage ที่ทำได้ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ จะทำการแปะ debuff P ให้กับ monster ทั้งหมดจำนวน 8 turn ส่วนตัวน้องเอนนาเองจะได้รับ buff ประจำตัว buff C นะครับจำนวน 6 turn นะครับเห็นไหมครับว่าพอออก action ปุ๊บตัว Special Buff ก็ลดไปนะครับสำหรับความสามารถของ debuff นะครับ ก็ทำให้ monster เนี่ยแพ้ธาตุแสงและธาตุมืดนะครับ พร้อมกับลดค่าพลังป้องกันนะครับ ก่อนที่เราจะดูสกิล2นะครับ เราก็มาดู buff ประจำตัวกันนะครับ ก็คือ buff C อันนี้นะครับสำหรับความสามารถของ buff C นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Attack เพิ่มค่า Max Brave และเพิ่มค่า Int Brave นะครับ 50% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า HP Damage 30% อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Overflow 20% อย่างที่ 4 buff ธาตุแสงและธาตุมืดให้ตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ 5 นะครับ คืน Brave 20% นะครับ เมื่อกด command ตีเลือดนะครับ หรือการตีเลือดปกตินะครับ ทำให้ตัวน้องเอนนาเนี่ย Brave ไม่ต่ำกว่า 20%แน่นอนนะครับ ส่วนความสามารถที่ 6 นะครับ หลังจบ turn นะครับ มีโอกาสที่เกรด EX จะเต็ม 100%นะครับ โดยที่โอกาสในการเต็ม จะอยู่ที่ 20%ของการออก action 1 ครั้งของน้องเอนนานะครับ ส่วนความสามารถสุดท้ายนะครับ เป็นความสามารถในการ fix ตัวเลขของ Brave Damage นะครับ ให้เป็นเลขกลมๆนะครับ จะไม่มีการ เรียกว่าเป็นการปัดเศษนะครับ อย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเราตี Brave เนี่ย 9,200 ต่อการตี Brave 1 hit ก็จะกลายเป็น 10,000 หรือว่า 11,000 12,000 ต่อ 1 ฮิตแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถของ buff C นะครับ ต่อมาก็เป็น skill 2นะครับสำหรับ skill 2เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าเกิดไม่มี buff กันดั้มนะครับ ก็จะทำการตี Brave หมู่ 4 hit แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ เดี๋ยวต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ skill 65 กันต่อเลยนะครับ สำหรับ skill 65 นะครับ มีผลให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ ค่าแรกที่ได้นะครับ เพิ่มค่า Int Brave 60%เพิ่มอย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 20%อย่างที่ 3 เพิ่มค่า Overflow 20%และอย่างที่4นะครับ เพิ่มค่า Brave Damage Limit นะครับ 30%นะครับ สำหรับ skill LD นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะได้รับ Special Buff 3ขั้นนะครับ แล้วก็การโจมตีเนี่ยจะทำการตี Brave หมู่ 2 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดเป้าหมายที่เราเลือก โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 8 ครั้งนะครับ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 180%หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ตัวน้องเอนนาเองจะได้รับ buff C นะครับจำนวน 6 turn แล้วก็ skill LD เนี่ยมี low turn rate นะครับ ลด turn ตัวเองด้วยนะครับ เห็นไหมครับว่าค่า Max Brave ขึ้นมาเป็น 400,000 เลยนะครับ ต่อมาก็เป็น skill สุดท้ายนะครับ ก็คือ skill FR นะครับสำหรับ skill FR นะครับจะทำการตี Brave หมู่ 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ โดยจะโจมตีแบบนี้ทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะทำการลบ turn monster ทั้งหมดนะครับจำนวน 1 turn นะครับ มาแต่แขนแต่ก็เท่นะครับสำหรับกันดั้มของเรานะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ HP โบนัสกับ FR Mode กันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจาก FR Mode ก่อนนะครับ สำหรับ FR Mode นะครับเมื่อเราโจมตีติดการแพ้ธาตุนะครับ จะเพิ่มค่า HP Damage 50% อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave Cap นะครับ 50% นะครับ ส่วนเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับ มีทั้งหมด 3 เงื่อนไข เงื่อนไขที่ 1 เมื่อโจมตีธาตุมืดนะครับ จะได้ 20% เงื่อนไขที่ 2 เมื่อโจมตีธาตุแสงนะครับ จะได้ 20% และเงื่อนไขที่ 3 นะครับ เมื่อโจมตีติด cap Max Brave นะครับ ก็จะได้ 40% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของ การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ HP Bonus นะครับ ซึ่งในหน้าจอของผมเนี่ยมันได้น้อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ limit break ตัวอาวุธ FR เลยนะครับ ก็เลยได้แค่นี้นะฮะ ต่อมาเราก็มาดูความสามารถของ Core Ability กันนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากคอเงินก่อนนะครับ สำหรับคอเงินเนี่ยก็จะมี Special Effect ทั้งหมด 4 turn นะครับ แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ เพิ่มค่า Attack 20% อย่างที่2 buff ธาตุแสงและธาตุมืดให้ตัวเองนะครับ และอย่างที่ 3 นะครับ fix ตัวเลข Brave Damage ให้เป็นเลขกลมๆนะครับ ต่อมาเป็นคอทองนะครับสำหรับคอทองเนี่ยก็มี Special Effect ทั้งหมด 3 turn นะครับ ความสามารถให้กับตัวเองเท่านั้นนะครับ อย่างแรกนะครับ หลังจบ turn นะครับ มีโอกาสเกรด EX เต็มนะครับ 20% อย่างที่ 2 เพิ่มค่า Attack 40% อย่างที่ 3 buff ธาตุแสงและธาตุมืดให้ตัวเองนะครับ อย่างที่ 4 เพิ่มค่า HP Damage 20% และอย่างสุดท้ายนะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับอีก 20% นะครับ เดี๋ยวผมจะให้น้องรีนัวนะครับ เปิด skill burst นะครับ แล้วมาดูกันว่าโอกาสที่เกรด EX เต็ม 20% เนี่ยจะมีเท่าไหร่นะครับ สมัยก่อนที่ผมทดลองนะครับ บางครั้งก็เต็มแค่ครั้งเดียว บางครั้งก็เต็มแค่ 2 ครั้งนะครับ ซึ่ง 20% เนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะครับ อันนี้ครั้งที่ 2 แล้วนะฮะ ก็ยังไม่เต็มนะครับ ครั้งที่ 3 ก็ยังไม่เต็มนะครับ ครั้งที่ 4 เต็มนะครับ ครั้งที่ 5 ก็ยังไม่เต็มนะฮะ เห็นไหมครับว่าโอกาส 20% มันน้อยมากนะฮะ 2 ครั้งเองนะครับเนี่ย ผมเคยดูคลิปของฝรั่งนะครับ คือโชคดีมากได้ EX เต็ม 5 ครั้งนะครับ อันนั้นคือโชคดีจริงๆ เราก็อยู่กันในช่วงสุดท้ายของคลิปรีวิวแล้วนะครับ นั่นก็คือวิธีการเล่นน้องเอนนาเบื้องต้นนะครับสำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นเนี่ยก็ turn แรกนะครับ เกรด EX มันเต็มก็ต้องกดสกิล EX ก่อนนะครับ หลังจากที่เรากดสกิล EX ไปแล้วนะครับ เราสามารถเล่นตามหน้างานได้เลยนะครับ โดยที่สกิล1นะครับ จะใช้ ก็ต่อเมื่อ เอาไว้ต่อระยะเวลา buff ตัวเองนะครับ แล้วก็แปะ debuff ใส่ monster นะครับ ซึ่ง buff ของตัวเองเนี่ยคือ buff C อันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับ เพราะว่าได้ค่าต่างๆทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้น buff นี้อย่าให้ขาดอย่าให้หายนะครับ ส่วนสกิล2นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตอนที่มี buff กันดั้มตรงนี้อยู่นะครับ เพราะว่าพอเราใช้ตอนที่มี buff กันดั้มอยู่เนี่ยเห็นไหมครับว่า max Brave มันขึ้น max สุดแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันแรงกว่า ตอนที่ไม่มีกันดั้มนะครับ พอสกิล EX มันเต็มอีกเนี่ยเราก็กดเหมือนเดิมนะครับ พยายามกดสกิลตอนที่มี Special Buff นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแรงของตัว Enna นะครับ เดี๋ยวอีกอันนึงนะครับ ไปดูกันที่สกิล 65 กันดีกว่า นี่นะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการกดสกิล LD นะครับ เพื่อที่จะรีด damage เนี่ย อย่าลืมกดสกิล 65 เพื่อเอาค่าต่างๆของตัวน้องเอนนาก่อนนะครับ จังหวะแบบนี้เนี่ย ผมก็จะกดสกิล EX ไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอา buff C มาก่อนนะครับ ขออภัยฮะ ไม่ใช่ buff C เป็น Special Buff นะครับ แต่อันนี้ผมพลาดไปนิดนึงครับ คือ buff จากสกิล1มันหลุดนะครับ สำหรับการเล่นน้องเอนนาเนี่ยปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้เอาลง โจมตีแบบหลักๆแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากก็จะให้เพื่อนเนี่ยปั๊มเกจนะครับ แล้วก็ตัวน้องเอนนาเนี่ยก็ค่อยกดสกิล LD ลูด damage เอานะครับ อย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ลูดไปเลยนะครับ damage การเล่นน้องเอนนาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสกิล FR เนี่ยผมบอกเลยว่า ตัวน้องเอนนากดเองเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันได้น้อยแน่ๆนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาตัว buff ธาตุแสงกับธาตุมืดมาลงทีมนะครับ ไม่อย่างนั้นเราจะได้แค่เงื่อนไขเดียวคือเงื่อนไขที่ 3 นะครับ เพราะฉะนั้นตัวน้องเอนนาเนี่ยไม่เหมาะกับการเปิด FR ของตัวเองนะครับ แต่ว่าเอาไป combo กับคนอื่นจะง่ายที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น FR ของน้องเอนนาเนี่ยผมก็แนะนำให้ไป combo กับคนอื่นดีกว่านะครับสำหรับการเล่นน้องเอนนาก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะไม่งงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดยังมีตรงไหนที่ยังงงอยู่หรือว่าสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวน้องเอนนา FR ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ